30 นาทีครับ สวัสดีพักเที่ยงสำหรับวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 วันนี้ครับ ทางสถานีวิทยุอสมทเชียงใหม่ FM 100.75 และทางสถานีวิทยุอสมทแม่ฮ่องสอน 99.5 ครับ ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผ่านการไลฟ์ทาง Facebook Fanpage อสมทเชียงใหม่ และ Facebook Fanpage อสมทแม่ฮ่องสอน กับช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเมืองเหนือนะครับ อยู่กับผมวสุรมสุริยวงศ์ครับ
ครับและผมมนตรีตระกูลสมบัตินะครับวันนี้ก็มาร่วมในรายการแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้นะครับ
ครับคุยข่าวกันเช่นเคยแล้วก็มีประเด็นที่วันนี้ผมก็โพสต์ไว้ใน
ครับ
Facebook แล้วนะฮะว่าวันนี้เราจะมีประเด็นคุยอะไรกันบ้างเพราะว่าน่าจะต้องเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจกับกีฬาโอลิมปิกด้วย
แน่นอนครับผมว่าวันนี้หลายคนนี่ง่วงเหงาหานอนกันตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนนี้และรวมทั้งตัวผมแล้วก็คุณเอวสุรมด้วยเพราะเมื่อคืนเราก็ลุ้นนะครับลุ้นน้องบี
ใช่ ตื่นตอนเช้าเช้ามืดประมาณตี 3 ประมาณนี้แล้วก็เพื่อจะมาดู
ครับ
คือเราก็อยากจะเรามีความหวังอ่ะเรามีความหวังอยู่แล้วแหละว่าอย่างน้อยเรายังมีความเป็นชาติมหาอำนาจในกีฬามวยอยู่บนโลกใบนี้
ครับก็ร่วมกันลุ้นเมื่อคืนก็ลุ้นน้องบีนะฮะ
นะฮะ เดี๋ยวมาคุยข่าวกัน
น้องบีจันจำ
ใช่ซึ่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับเข้ามาร่วมพูดคุยข่าวกับเรานะครับเข้ามากดถูกใจ
ครับ
กดติดตามกดแชร์ข่าวที่เรากำลังคุยกันได้นะครับรวมถึงพิมพ์ข้อความในส่วนของการพูดคุยข่าวกับเราทาง Facebook Fanpage ทั้งอสมทเชียงใหม่และอสมทแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวครับคุณมนตรีครับก่อนที่เราจะคุยข่าว
ครับ
มีผู้ให้การสนับสนุนหลังจากที่เขาติดตามชมเราแล้วเห็นเราเนี่ยอู้กำเมืองคุยกำเมืองแล้วจะมีคำประโยคภาษาเหนือที่บางที คุณมนตรีก็จะมีอะไรนะ อู้นี่นะ อู้นี่
โอ้นี่หายนี่เนอร์
เนี่ยแล้ววันก่อนก็อู้ไข้หลายไข้เลย ไข้ได้ไข้หุยไข้หายอะไรนะอะไรประมาณนี้
ครับ
คำเมืองพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีแฟนรายการ เขามอบอันนี้มาให้ฮะเดี๋ยวผมให้ดูคุณผู้ชมครับอันนี้คือปักกะตืน
แล้วก็ตื่นหนังสือเสน่ห์คนเมืองเสน่ห์กำเมือง
ภาษา ใช่
นะฮะ
คือหาไหนไม่ได้แล้วอันนี้เป็นหนังสือที่แฟนรายการมอบให้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ คุณแม่อำไพจันยอด
ครับ
คุณแม่อำไพจันยอดบอกว่าถ้าว่างเนี่ยก็จะชมไลฟ์สดเลย ถ้าไม่ว่างก็จะย้อนกลับไปดูตอนหลัง
ครับ
ดูรายการของเราย้อนหลังด้วย
ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรวมทั้งหนังสือปะกะตืนที่มอบให้เรามานะครับเราก็จะได้นำความรู้เรื่องของเสน่ห์ของกำเมืองที่
น่ารัก ครับ ใช่
เริ่มเลือนหายไปหรือคนรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เอามาเผยแพร่เอามาพูดคุยกันนะครับ
ซึ่งหนังสือเนี่ยจะมีทั้งคำบักเก่าของภาษาเหนือ
ครับ
มีคำข้าวมีเรื่องราวของลักษณะของภาษาเหนือแต่ละอย่างพร้อมคำแปลครบเขาบอกว่าหายากมากแล้วด้วยก็เลยขอขอบพระคุณคุณแม่อำไพจันยอด
อ่า ครับ
อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนหนังสือนี้มาให้ยืม
อ่า
<laughs> เอามาให้ยืมเอามาให้ยืมไม่ได้ให้เลยนะ
ยืม โอเคครับผม ครับ <laughs>
<laughs> โอเคฮะมาคุยข่าวกันครับคุณหนุ่ยครับคุณมนตรีครับวันนี้เรื่องของ โอลิมปิกเกม
โอลิมปิกเกม
โอ้โห
เมื่อเช้าก็ต้อนรับวีรบุรุษเหรียญเงินโอลิมปิก
ใช่
จากแบดมินตันนะครับก็
อ่า
วิวกุลวุฒินะฮะเมื่อเช้าก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดเมืองนอนที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
อ่า โอ้โห
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาครั่ง
ใช่
ก็เรียกว่าเหรียญเงินแบดมินตันเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะประวัติศาสตร์ในรอบ30กว่าปี
อืม ใช่
ของไทยเรา
ตั้งแต่เรามีนักกีฬาไปลงแข่งแบดมินตันเนี่ยปี 1992 ที่มีการบรรจุประเภทกีฬานี้เข้าไว้
ครับ
นี่แหละครับคือเป็นเหรียญแรกประวัติศาสตร์ของไทยที่กำลังมองว่าเขาบอกว่าอะไรนะอันเนี้ย คนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยเขากำลังเพิ่งเริ่มต้นประวัติศาสตร์อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยมันจะมีอีกต่อไปอีกเยอะในประเภทกีฬาของประเภทแบดมินตันของบ้านเรา
อ่าครับ แล้วก็อันนั้นก็แสดงความชื่นชมยินดีกับน้องวิวก็สร้างความสุขให้กับคนไทยนะครับ
แต่ที่แน่ๆ อืม
ก็เราได้เหรียญมาก็คิดว่าก็ทำให้อันดับของไทยเนี่ยก็ พุ่งสูงขึ้นในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้นะฮะ
เออเราขึ้นมาอยู่ถ้าประเทศไทยเนี่ยขึ้นมา1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงอยู่ที่55
อันดับที่ 55 นะฮะ
อันดับ 55 แต่ว่าอันดับของแบดมินตันของวิวเนี่ยตอนนี้จากอันดับ8ของโลกล่าสุดขยับขึ้นมาอยู่อันดับ4
อันดับ4ของโลก
ของโลก
ครับก็เป็น
อ่า
ranking อันดับที่เขาจัดกันไว้
ครับ
พอสร้างผลงานได้ดีก็อันดับก็จะขยับขึ้นมา
อันดับอีกเรื่องนะฮะแต่เงินรางวัลนี่สิครับคุณมนตรีครับ
ครับ
กว่า10ล้านบาทเห็นแน่นอน ซึ่งผมคุ้มนะสำหรับการได้เตรียมตัวเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติ4ปีได้มา10ล้านถ้าผมทำอย่างนี้นะผมโอ้โห
โอ้โหมันก็คุ้มค่ากับความทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยนะเพราะกว่าที่นักกีฬาทุกคนแหละ
เออ ใช่ อืม
เขาก็จะมีเรื่องของความทุ่มเทในการฝึกซ้อมอะไรต่างๆเนี่ยเงินรางวัลเนี่ยก็บางคนก็อาจจะประสบความสำเร็จหรือบางคนก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วย
ใช่ ครับ
นะฮะ ก็เมื่อคืนก็ลุ้นมากๆเลยนะฮะกับน้องบีเนี่ยก็
โอ้
คุณเอดูแล้วเป็นไงครับเมื่อคืนตอนตีสามกว่าๆเนี่ยน้องบีจันแจ่มเนี่ย
ทั้ง 3 ยก คือยกแรกเนี่ยเราเหมือนกับเราจะคือด้วยแผนที่เราดูจากการชมเนี่ยนะฮะเขาพยายามจะเข้าไปในวงในให้ได้คลุกวงในให้ได้
อือหือ
แต่การเข้าไปเนี่ยเรามักจะโดนจังหวะ2ของ อิมานเคลิฟเนี่ยนะฮะจากแอลจีเรียเนี่ยเขามีความสูงกว่าเราเนี่ย8เซนเราสูง170เขาสูง178แต่ว่าด้วยความคล่องตัวของเขาเนี่ยผมเท่าที่ดูนะเกมแรกอะยกแรกอะผมว่ายังสูสียังพอเอาได้อยู่นะต้องทำเกมแรกๆให้ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเกมที่2เราเหมือนจะโดนหลายหมัดเกมที่3เนี่ยหน้าสะบัดเลย
อืม
แล้วเราเข้าพยายามเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปเหมือนโดนจิ้มอย่างเดียวหน้าสะบัดโดยเฉพาะลูกอัปเปอร์คัตกับลูกฮุกตรงอ่ะที่เขาแบบแยบตรงอ่ะ
ยังไงผมก็ว่า น้องบีเนี่ยน้องบีจันจำเนี่ยสู้สุดใจแล้วนะ
สุดใจแล้ว
สุดเต็มที่แล้วนะเต็มที่แล้ว
คือถ้าเทียบกับนักกีฬามวยสากลหญิงที่ไปแข่งในครั้งนี้เราเทียบจากคนอื่นๆนะที่ขึ้นมาชกกับอิมานเคลิฟเนี่ยนะฮะ
อือหือ
ทุกคนถอดใจหมดยกแรกก็ต้องขอยอมแพ้ละ
ครับ
เพราะว่า คือเราเห็นภาพชัดๆว่าลีลาการชกของเขาเนี่ยคือไม่ใช่มวยหญิงเลยแหละ
อืม
ผู้ชายแท้ๆเลยครับคุณมนตรี
อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันทั่วโลกเลยนะทั้งวงการกีฬาก็วงการทั่วไปเนี่ย
เออ อืม ฮะ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะ
ใช่
เขาเป็นผู้หญิง นะเพียงแต่ว่ามีฮอร์โมนเพศชายเนี่ย
แต่ว่า อืม
มากกว่าคนอื่น
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ไปว่ากันทีหลังในเรื่องของกฎกติกาหรือการวัดระดับฮอร์โมนอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
เราก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอคุณได้สิทธิ์ในการขึ้นไปชกเนี่ย
ครับ
ในฐานะนักมวยเนี่ยผมถือว่าจันแจ่มนี้ก็ถือว่าใจสู้แล้วก็ทำดีที่สุดนะ
โอ้ประคองได้ถึง3ยกนี่ถือว่าเก่งแล้วฮะเพราะว่าดูจากการออกหมัดดูจากการจ้วงเอาแบบหน้าสะบัดหลายหมัดเลยนะถ้าดูจากภาพมีภาพไฮไลท์แน่นอนคุณมนตรีฮะดูฮะจะมีภาพบางภาพเนี่ยที่เราว่าหน้าหงายเลยก็มีหน้าสะบัดไปเลยก็มี
ก็อย่างที่บ้านเกิดของน้องบีจันแจ่มเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็ทั้งพ่อแม่ชาวบ้านอะไรต่างๆเขาก็มาเชียร์กันนะฮะ
อืม อืม
ที่บ้านที่หนองคายนะครับ
ครับ
อันนั้นก็เห็นบรรยากาศความสุขความลุ้นอะไรต่างๆคนไทยทั่วประเทศเมื่อคืนผมก็เชื่อว่าหลายคนตื่นมาชมนะ
อืม ใช่
แต่พูดถึงคู่ชกเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้หญิงแล้วมีฮอร์โมนเนี่ยไอตัวฮอร์โมนตรงนี้แหละผมถือว่ามันเป็นฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าเทสโทสเตอโรน
อืม เทสโทสเตอโรนมันเป็นในฮอร์โมนของเพศชาย
ใช่ปกติเนี่ยจะพบในเพศชาย
ครับ
ถามว่ามันทำไมมันพอมีฮอร์โมนตัวนี้ทำไมมันถึง มีความแข็งแรงเพราะว่าฮอร์โมนตัวเนี้ยมันส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศแล้วที่สำคัญเนี่ย
อืม อืม
มันยังส่งผลต่อการทำงานส่วนอื่นของร่างกายโดยเฉพาะการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
คือสรีระ
นั่นแสดงว่ามีความแข็งแรง
อ่า
มากกว่าคนที่มีฮอร์โมนตัวนี้
อืม
น้อย
คือถ้าผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้มีตัวนี้
มีน้อย
มีน้อยแต่ไม่ได้มีมากเหมือนกับเพศชายเพศชายเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของมวลกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกด้วยแหละ
ไม่ได้มีมาก ใช่ ใช่
ผมเลยมีประโยคหนึ่งในใจเลยว่านี่ไงที่เขาบอกว่า ถ้าชกกันอ่ะกระดูกคนละเบอร์จริงๆ
อันนี้เขาเรียก
คำว่ากระดูกคนละเบอร์คนละเบอร์เนี่ยมันตีความหมายได้อย่างเช่นว่าประสบการณ์น้อยกว่ามากกว่าอีกเรื่องนะแต่อันนี้คือลักษณะของร่างกายอ่ะที่มันคนละแบบกันเนี่ยมันเรียกว่ากระดูกคนละเบอร์ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ผมก็ดูเส้นทางของ อิมานเคลิฟเนี่ยเขาก็ใช้ความพยายามความอดทนเหมือนกันนะ
อืม
ว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จ ภายในวันหรือ2วันเขาก็ใช้วิธีไต่เต้ามาเหมือนกัน
อืม
ใช้วิธีการฝึกฝนมาเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะก็นั่นส่วนเรื่องของกฎกติกาอะไรต่างๆจะไปแก้จะไปอะไรในอนาคตก็ว่ากัน
ก็ต้องว่ากันเพราะว่าโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นของทางโอลิมปิกดูแลการกีฬาทุกประเภทโดยเฉพาะเรื่องของมวยสากลเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยจำได้ว่าประเภทของมวยสากลเนี่ยจะมีสมาคมมวยโลกเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
นะ เป็นสมาคมมวยสากลนานาชาติ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าไอบ้านั่นแหละ
ไอบ้าอ่ะฮะ
ไอบ้าเป็นคนที่กำหนดเรื่องของการตรวจการอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่และการวิธีการนับคะแนน แต่ทีเนี้ยด้วยกติกาของมวยสากลณปัจจุบันเนี่ยของโอลิมปิกครั้งเนี้ยมันจะมีความแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ตรงที่ว่า ไม่ให้คือถ้าครั้งเนี้ยสมรักคำสิงห์ไปแข่งนะไม่ได้นะ แบบจิ้มหลบถอยจิ้มหลบถอยแบบลีลาหลบหมัดได้แล้วก็จิ้มอ่อยจิ้มถอยเนี่ยไม่ได้คือเน้นการออกหมัดแล้วก็การเข้าปะทะ
ครับ
เท่านั้นคือถ้าจิ้มแล้วถอยไม่ได้คือต้องมีการเข้าไปหาปะทะ ฉะนั้นเราจึงเห็นมวยที่แบบมีเข้าปะทะตลอด
ก็ เป็นการกระตุ้นให้นักมวยเนี่ยออกหมัดมากขึ้น
ใช่
นะฮะก็อันนี้ก็ว่ากันไปก็ไปแก้เกมแต่ยังไงก็เราก็ได้เหรียญทองแดง
อืม อืม
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะก็แสดงความยินดีกับ น้องบีด้วยแล้วก็คนไทยทุกคน
อย่างน้อยก็ เดี๋ยวเราก็คงมีการต้อนรับมาอย่างอบอุ่นเหมือนกัน
ก็คงมีการต้อนรับอย่างที่บ้านเขาก็เตรียมแล้วนี่เตรียมเรื่องของการต้อนรับอะไรต่างๆนะฮะก็คิดว่า
อืม เห็นเขาชอบเมนูอะไรนะเมนูปลาไหลผัดเผ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นเมนูโปรดของเขา
<laughs> อ่า
แล้วเรามาดูประวัติของจันแจ่มหรือน้องบีเนี่ยก็เป็นชาวจังหวัดหนองคายนะปีนี้ก็อายุ24แล้ว
อืม ครับ อืม
ก็ศึกษาจบปริญญาตรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาวิทยาเขตสุโขทัยนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ก็รับราชการนะเป็นทหารอากาศ
อืม ครับ
ยศจ่าอากาศตรี
อืม
ก็จากนี้ก็อาจจะได้ปรับยศปรับอะไรให้สมกับ ฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิก
ก็คือไปทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติในการทำผลงานมาได้เหรียญทองแดงมานะครับ
ครับ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเมื่อคืนใครชมอยู่บ้างก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับครับ
ครับทาง Facebook Fanpage ครับของอสมทของเราทั้งเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนนะครับอย่างน้อยอยากจะรู้ว่าเมื่อคืนใครชมแล้วมีเสียงเฮเสียงหุยเสียงฮายังไงบ้าง <laughs> บางทีก็อยากจะรู้นะฮะว่าการได้ติดตามข่าวเหล่านี้นะฮะแล้วเรามาคุยข่าวแยกย่อยข่าวไปด้วยกันเนี่ยคุณผู้ฟังมีมุมมองความคิดอย่างไรก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะฮะ Facebook Fanpage ที่อสมทของเรา
เอากลับมาบ้านเราดีกว่าบ้านเราคนนี้จะเรียกว่าฮอร์โมนเพศชายมากเกินไปหรือฮอร์โมนไปกระตุ้นอะไรขนาดนั้นผมก็ยังสงสัยอยู่นะ
เดี๋ยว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 ก่อนจะไปอันนั้น เดี๋ยวยังมีวันนี้ก่อนวันนี้จะมีอีกหนึ่งของการแข่งขัน
อ๋อใช่อันนี้ต้องพูดนี้น้องเทนนิสเราจะต้องร่วมลุ้นกัน
ใช่ เดี๋ยวเพราะว่าวันนี้ประมาณบ่าย 3:47 นาที
อ่า
เราเนี่ยเรียกว่าเป็นการแข่งเขาเรียกว่าแข่งรวดเดียว
ครับ
ที่จะได้รู้ว่าเหรียญทองสมัยที่2หรือไม่กับโอลิมปิก
จบในวันเดียวเลย
วันเดียววันนี้เลยครับ
นะ
ก็คือเส้นทางของการแข่งขันของน้องเทนนิสนะครับพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเนี่ยคือเขาเป็นแชมป์เมื่อปี
ครับ
2020
โอ้เหรียญทองโอลิมปิก
ใช่
ครับ
แล้วเธอมีฉายาว่าไร้พ่ายมา 13 ปีแล้วนะ
อ่า อืม
คือไร้พ่ายมา13 ปีแล้วนะ
ครับ
ฉะนั้นในครั้งนี้เธอจะต้องรักษาแชมป์ให้ได้ จะเป็นสมัยที่2ไหม
อันนี้ต้องร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจกันฝากคุณเอบอกโปรแกรมสำหรับการติดตามชมให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับวันนี้นะฮะสำหรับใน รุ่นของน้องเทนนิสเนี่ยนะฮะก็จะมีการแข่งขัน ของแต่ละประเทศแต่ละที่เนี่ยที่ต้องเจอกันที่มาจาก ต้องดูคู่แต่ละคู่ก่อน
อ่า
อย่างติมอร์เลสเตนะฮะก็คือโอเมมาเนี่ยฮะ มือ17นะฮะแล้วก็จากโมร็อกโกนะฮะซึ่งน้องเทนนิสเนี่ยจะเข้าแมตช์ของการแข่งขันวันนี้บ่าย 3:47 น.ติดตามชมนะครับ
อ้าว
คือ
บ่าย 3:47ก่อน
บ่าย 3:47 วันนี้นะครับ
ถ้าชนะอะไรต่อไปก็จะเข้ารอบไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็ติดตามก็รู้ผลภายในวันนี้เลยแหละ
วันนี้เลยครับจบแต่ว่าหลังจากของน้องเทนนิสแล้วเรายังมีอีก2คนนะ
นะจบ ครับ
ก็มีอยู่บัลลังก์ทับทิมแดงรุ่น68กิโลกรัมชาย จะแข่งวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับแล้วก็อีกคนก็คือใบเตยศศิการทองจันทร์รุ่น67กิโลกรัมเนี่ย
ครับ
วันที่9สิงหาคมแต่ที่เราจะรู้ก็คือเทนนิสเนี่ยคือวันนี้บ่าย 3:47 น.เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่เราจะเจอคนที่น่ากลัวที่สุดคือใครรู้ไหม อันดับ5ของโลกคือ เขาชื่อว่าดานิล่าโซซา ดานิล่าโซซาเนี่ยเคยเป็นคู่ปรับกับน้องเทนนิสมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเขาก็แพ้นะฮะมาจากเม็กซิโก
อืม
คือเนี่ยเราคิดว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะมาเจอเนี่ยนะฮะก็น่าจะมาเจอกับ ดานิล่าโซซาและอีกคนหนึ่ง ก็คือ อันเดรนาอิเกเซียสคนนี้มาจากสเปน
อืม
ที่เรียกว่าชิงแชมป์กับน้องเทนนิสมาแล้วด้วย
ครับก็ร่วมรุ้น ร่วมส่งแรงเชียร์ร่วมให้กำลังใจ ให้กับน้องเทนนิสด้วยนะครับ
คือพูดง่ายๆถ้าเราชนะเม็กซิโกชนะ สเปนได้เนี่ยเหรียญทอง
ครับก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับก็เราก็เป็นการป้องกันแชมป์แหละเรียกง่ายๆนะน้องเทนนิสก็ได้เหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว
ครับ ใช่
นะฮะ
โอเคอันนี้ก็คือจากฉายาที่ว่าไร้พ่ายมาถึง13ปี
นั่นแหละ ครับ
นะครับนะ
ก็มาถึงเรื่องบ้านเรานี่แหละที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ไอเราพูดถึงเรื่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็ไม่รู้คุณพี่คนนี้เขาฮอร์โมนเกินขนาดหรือยังไงนะเพราะว่ามันมีภาพเนี่ยมันมีภาพของ
เออ
คนที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย
ครับ
ซึ่งเพจดังเพจหนึ่งเขาเอาไปลงอะนะ
อืม
ก็ มีการโชว์ภาพวิวของตัวเองอ่ะ
อืม
และตัวเองแต่งกายคล้ายตำรวจอ่ะ ก็มันทำให้
คือ
ภาพลักษณ์ของตำรวจอ่ะได้รับความเสียหาย
เสียหาย
ท่านผู้การเชียงใหม่เนี่ยพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยเนี่ยก็เลย สั่งการให้ตำรวจเนี่ยลองไปสืบหาสุดท้ายก็รวบตัวได้แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็น เรียกว่าไงดีหนุ่มใหญ่ไหม50 ปีอ่ะ
คืออย่างแรกเขาตำรวจไหม
อดีตตำรวจบ้านนะ
ใช้คำว่าตำรวจเหมยครับ กำเมืองเขาว่าตำรวจเหมย
<laughs>
ตำรวจเหมยคนเมืองจะฮู้แล้วตำรวจเหมยคืออย่างคือตำรวจบ้านที่เขามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยตำรวจจริงๆนั่นแหละ
คือตำรวจไปจับกลุ่มชายวัย50
อืม
ปีคนนี้นะเป็นลูกจ้างร้านขายดอกไม้สดในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าแต่งกายคล้ายตำรวจแล้วก็นำภาพโป๊เปลือยของตัวเองเนี่ยไปโพสต์ในโลกโซเชียล ก็ตำรวจไปจับกลุ่มได้ที่ร้านเลยนะแล้วก็ไปจับกลุ่มผม
อืม
มันแสดงถึงอะไรหลายอย่างคือจับได้คาร้านแล้ว ในขณะที่เขาสวมเสื้อยืดสีดำอ่ะ
ครับ
แล้วก็ สกรีนคำว่า เป็นแฟนได้ความรู้เป็นชู้ได้ความมัน โอ้โห
<laughs> โอ้โหอันนี้
ผมฟังแล้วนี่ พี่นี่สุดยอดเลยนะพี่ฮอร์โมนเพศชายพี่จะ
<laughs> ผมใช้คำว่าเขาชัดเจน
พีคไปถึงไหนเนี่ย
เขาชัดเจน
นะคือถ้าไม่ไปทำอะไรให้คนเดือดร้อนเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องส่วนตัวไปนะแต่นี่คุณเอามาโพสต์เอามาโน่นนี่นั่นก็ตำรวจเขาไปตามจับ
อืม อืม อ่า ครับ
แล้วก็เขาก็ ให้การนะ บอกว่า ตัวเองเนี่ย ถูกหญิงสาวในโลกออนไลน์หลอกให้แลกภาพเปลือยกัน
คือผู้หญิง หลอกผู้ชายคนนี้หลอกหนุ่มใหญ่คนนี้
อันนี้คือเขาอ้างนะ
<laughs>
แล้วก็พอเขาส่งภาพไปเนี่ยกลายมันเป็นภาพหลุด
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้เขาอ้างของเขานะ
เออ เออ
ผมก็ว่ามันก็ แปลกๆนะแล้วก็เขาก็บอกว่าที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ยคือเขาเป็นอดีตตำรวจบ้านแล้วก็เขาชอบในอาชีพตำรวจ
โอ้ อ่า ครับ
เป็นชีวิตจิตใจนะเขาบอกว่าอยากจะเป็นตำรวจแต่ว่าไม่มีโอกาสก็ได้แต่ไปสมัครเป็นอาสาตำรวจบ้านแล้วก็ฝากขอโทษตำรวจที่ทำให้เสียภาพลักษณ์นะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ตำรวจก็ดำเนินคดีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามก และก็ข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไป เข้าถึงได้
อืม
แล้วก็ข้อหาการแต่งกายสวมเครื่องแบบหรือเครื่องประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงานโดยไม่มีสิทธิ์เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่ามีสิทธิ์
อืมอืมอืม
นะ ก็เรียกว่าดำเนินคดีกันไป ผมเห็นแล้วเอ๊ะ
เดี๋ยวนะคือผมจะเรียกเขาลุงได้ใช่ไหมเรียกเขาลุงได้ไหม ลุง
คุณหนุ่มใหญ่ดีกว่าคุณจะเรียกพี่เรียกอะไรเพราะคุณก็ใกล้เคียงเขาอ่ะ
หนุ่มใหญ่ <laughs> เดี๋ยว
เขาอายุ50เองนะ
50ใช่ไหมแต่โอเคเข้าใจไม่ว่ากันคือตอนนี้ความนิยม ในวัยของลุงเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขากำลังนิยมในวัยลุง
โอ้เขาเช่าลุงกันนะเขาเช่าลุงนะ
เขาเช่าลุง เขา มีบริการเช่าลุง
อย่างเรานี่กลุ่มเป้าหมายเลยนะ
เราในกลุ่มเป้าหมายแต่ไม่รู้จะเป็นเป้านิ่งหรือเป้าเคลื่อนไหวไม่รู้แหละ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือลุงคนนี้ <laughs> ผมว่าหนุ่มใหญ่คนนี้คือเขาอ่ะผิดเป้าไปหน่อยแล้วเขาเนี่ยก็อาจจะประมาณว่าไม่รู้แหละบางทีการเอาภาพว่าวิวไปแลกกันเนี่ยแล้วบอกว่าภาพตัวเองหลุดออกมาเนี่ยผมว่า เขาเอาภาพใครหลุด ภาพผู้หญิงหลุดใช่ไหม ภาพผู้หญิงหลุดแต่ตัวเองไม่หลุดใช่ไหม
ไม่ภาพตัวเองอ่ะหลุดเขาอ้างว่ามีหญิงสาวเนี่ยมาขอแลกภาพวิวกับเขา
มาแลกด้วย
แล้วเขาก็เอาภาพของเขาอ่ะไปแลกแล้วก็มันหลุด
จริงดิ แปลว่าเดี๋ยวนี้คนนิยมของแปลกอย่างนี้แล้วเหรอ
อันนั้นผมไม่ทราบนี่เป็นแค่ข้ออ้างของเขาอ่ะเขารับสารภาพมาแบบนี้นะ
เออ
ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเวลาเราอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องของการคิดการอะไรต่างๆก็ อย่างน้อยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริงแต่ว่าอย่าไปสร้างความ เสียหายอะไรให้กับใครเลย
คือ การที่มันเป็นภาพหลุดหรือว่าการเผยแพร่ออกไปเนี่ยยังไงมันก็มีความเสียหายทุกฝ่ายโดยเฉพาะหนึ่งก็คือจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
ครับ
คนที่มีภาพหลุดออกไปเนี่ย เขาบอกว่าดินสอปากกาเนี่ยเขียนในกระดาษยังลบได้แต่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันลบยากละ
มันลบยากเพราะฉะนั้นจะโพสต์จะอะไรต่างๆเนี่ยก็คิด
เพราะว่ามัน ให้ดีๆ
ใคร่ครวญให้ดี
ครับ
นะครับ
สำคัญเลยมีคุณผู้ฟังนะฮะคุณพินิจบอกว่าตำรวจแห้งครับ ตำรวจแห้ง
<laughs> ตำรวจแห้ง
เอ๊ะมันมีตำรวจแห้งแต่ผมก็ได้ยินตำรวจเหมยนะ ตำรวจเหมยนี่เพราะว่า จะได้ฮ้องว่าตำรวจเหมย
ครับ
คือตอนที่เขาอยู่เวรยามในช่วงหน้าหนาว ตำรวจปกติเขาจะมีเวรยามในช่วงเทศกาลอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วอยู่ตามด่านเนี่ยก็จะมีนี่แหละครับ ตำรวจจิตอาสานี่แหละเขาจะมาอยู่แทนให้
ครับ
หรืออาจจะมีเรื่องของการสลับสับเปลี่ยนมาช่วยเหลือ
ครับ
ก็อยู่ตามป้อมยามก็เลยว่าอันนี้ตำรวจเหมย งานหน้าหนาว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 
อันนี้เป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลนะเพราะว่าตำรวจบ้านดีๆที่เขามีจิตอาสาตั้งใจไปช่วยงานตำรวจจริงๆอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนี่ย
มี
เยอะแยะมากมายนะอันนี้เป็นเรื่องนี่แล้วเขาคนนี้เป็นอดีตด้วย
ครับ เขาเป็นอดีต
ไม่ยังตอนนี้ก็คือแบบพ้นจากหน้าที่ไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ขอบคุณคุณพินิจนะฮะมีจากคุณโจ้สุนัยครับอ๋อฝากข่าวฮะ ช่วยฝากประชาสัมพันธ์งานเทศกาลลำไยหอการค้าแฟร์ลำพูนฮะ ครั้งที่16มีวันที่1ถึง12สิงหาคมวันที่10จะมีประกวดธิดาลำไย
ว้าวธิดาลำไยนี่สวยทุกปีนะ
ครับ ลำไยนี่คือมี คนหนึ่งเขาทักผมเอ เนี่ยผมเนี่ย
ครับ
A
อืม
แล้วเขาบอกว่าถ้าเทียบลำไยที่ลำพูนเนี่ยผมเกรด AA
โอ้โห
โอ้โหอย่างนี้เลยอะ
คุณนี่อัปเกรดให้ตัวเองเรื่อยเลยนะ
มีคนบอกผมไม่ได้บอกเอง
อันนี้มันเหมือนพี่อายุ50เมื่อกี้หรือเปล่าอัปเกรดตัวเองเนี่ยในปักกะตืนที่เพิ่งได้รับมาเนี่ยมันมีสำนวนของคนเมืองบ้านเราเนี่ยนะที่พูดถึงเรื่องของคนที่
เออ ประโยชน์ คนแก่
เริ่มมีอายุนะเขาว่ายังไงคุณเอบอกดิ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้เนี่ยคุณผู้ชมนะเนี่ยคือคุณแม่อำไพครับได้ใจงานแล้วเนี่ยครับคุณแม่อำไพอันนี้ของคุณแม่อำไพขอบคุณมากที่ให้ยืมแต่ยืมเมินน้อยเนอะ
อ่า อ่า
มันนักขนาดนะพอ
อ่า
นะ มีประโยคหนึ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันว่าขอนำเสนอคำบะเกาวันนี้นะฮะ
อ่า
คำบะเกาของคนเมืองวันนี้เสนอคำว่า แก่ย้อนกินข้าวเท่าเพราะปีเดือนวันบ่ได้สำคัญอยู่ที่อายุ
อืม
อีกทีนะฮะแก่ย้อนกินข้าวเท่าเพราะปีเดือนวันบ่ได้สำคัญอยู่ที่อายุแปลว่าแก่เพราะกินข้าวอายุมากเพราะเกิดนานไม่ได้สำคัญที่มีอายุเพราะอายุเป็นเพียงตัวเลขอู้ง่ายๆถ้าแปลกำมือหำกำก็คือ เท่า
อืม
แบบอย่างไรคือมาไม่มีประโยชน์ <laughs> เดี๋ยว
อ่าก็นั่นแหละครับก็
ใช้คำว่าคนเฒ่าอะไรไปเลย คนเฒ่าแบบมีประโยชน์อะไม่มีประโยชน์
อ่า มันแล้วแต่คนที่คุณจะปฏิบัติตัวหมายถึงว่าคนยิ่งมีอายุอ่ะจริงๆแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์เอามาช่วยเหลือสังคมหรืออะไรได้อีกเยอะ
อ่า อ่า อ่า
นะแต่ก็ นั่นแหละก็มีหลายประเภทก็คนเราอ่ะนะ
คือถ้าแบบหนุ่มใหญ่เมื่อกี้นี้
อ่า
ถือว่าไม่ได้ประโยชน์
อ่าไม่อ่ะเราเขาเคยเขาก็มีประโยชน์แหละแต่
อ๋อมีประโยชน์
สิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะผมคิดว่ามันอาจจะ ผิดวิสัยไปหน่อยนะ
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
ฉะนั้น
นะ
อันนี้คือคำนี้มันจึงเป็นคำลักษณะแบบ เหมือนกันนะกันแหนหน่อยอะว่าคุณคืออายุมากคืออายุมากเพราะ
คะแนนคะแนนนิดนึง อ่า
มันเป็นเรื่องของวันเดือนปีแล้วแค่กินข้าว
อ่า อ่า
แต่มันก็คือเป็นแค่เป็นเพียงตัวเลข
อันนี้เป็นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันมากนักเพียงแต่ว่าเราก็หยิบยกสำนวนของ
อืม อืม
คนเมืองที่เขา ในอดีตที่เขาพูดกันนะ
ครับ จริงๆมีหลายคำที่ผมชอบนะเขามีประเภทของ กำบะเกาคนแก่กำบะเกาคนหนุ่มคนสาวมีหมดเลยเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลยทีนี้คุณเล่าได้ทุกวันเลยนะ
สนุกฮะเรื่องหลายเรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวว่างๆผมจะเอาเนี่ยทยอยมาใช้นะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นการอนุรักษ์ภาษาพื้นเมืองคำเมืองในช่วงนี้กำบะเกา
อ่า หรือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่มีคำเมืองอยู่นะแล้ว
ครับ
ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
จริงๆนะถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตอนนี้อาจจะมีภาษาเหนืออยู่ในใจอย่ามาคุยกับเราเชิญได้เลยนะฮะหรือถ้าอาจจะมีประเด็นข่าวกำลังคุยอยู่เนี่ยถ้าเป็นกำข่าวนี้ปุ๊บกำเมืองต้องอย่างอี้อย่างเงี้ยประมาณข่าวนี้มันต้องมาเล่นด้วยอะไรลองดูกัน
อ่า อ่า ครับ
นะฮะ
ผมปิดท้ายเตือนภัยเรื่องของ ยาเสพติดนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เองเมื่อสัก
ครับ
11 โมงกว่าๆก่อนเที่ยงเนี่ย
อืม
เขามีการเรื่องของการแถลงของการจับกุมยาเสพติด
อ่าฮะ
นะหลายพื้นที่นะ
ครับ
ก็เห็นว่าได้ไอซ์มาโอ้เกือบ300กิโล
มหาศาลเลยนะ
นะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ท่านก็เป็นผู้แถลงด้วยตัวเองนะเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
เออโอ้โห ครับ เท่าที่ผมดูจากตรงนี้เขาแจ้งมาว่ายาไอซ์เนี่ยครั้งมโหฬารถือว่าเยอะมากนะฮะ
เยอะมากครับเยอะมาก
ซุกรถตู้มาเนี่ย452กิโลกรัม
ครับ
แล้วก็ยาบ้าอีก100,000 เม็ด
ครับ
คือเขามาเป็น อันนี้คือข่าวสั้นนะฮะผมได้แค่นี้แหละ
ครับ
แต่ว่าเพิ่งแถลงข่าวเมื่อเช้าที่คุณมนตรีกำลังบอก
ใช่ครับ
โหเยอะนะ
เยอะครับ
เออ
ก็นั่นแหละครับผมมีตัวเลขจากอันนี้นิดนึงนะครับเพื่อประกอบเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเพราะว่า ในส่วนของนบยส35เนี่ยซึ่งเป็นชื่อย่อของหน่วยบัญชาการการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือเนี่ยเขาก็ให้ตัวเลขมานะครับว่าแค่ช่วง8เดือนที่ผ่านมาในภาคเหนือนี่นะ
อืม
คุณว่าจับตรวจยึดยาบ้าได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหมันคาดเดายากฮะมันภาคเหนือเรานี่ถ้ารวมทุกจังหวัดมาเนี่ย <laughs> ผมเดายากเลย
8เดือนเนี่ย
อืม
210ล้านเม็ด
โอ้โห
นะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะช่วงเดียวกันนะ
ครับ
เพิ่มขึ้น4เท่าอ่ะ
โอ้เยอะขึ้น4 เท่า
ใช่
ถ้าบอกเพิ่มขึ้น 4 เท่าถือว่าเยอะขึ้นมาก
แล้วก็ ถ้าไอซ์เนี่ยยึดได้เกือบ 2,000 กิโลกรัมนะ
อือฮึ
อันนี้มันแสดงถึงเรื่องของ สถานการณ์ยาเสพติดในบ้านเราที่อาจจะไม่ค่อยดีนัก
ผมว่ามันน่าจะมีความรุนแรงแล้วแหละ มันเข้ามาขนาดนี้เขาจะว่าทะลักมาเลยนะ
ทะลัก
ทะลักเข้ามา
ก็ตามข้อมูลเขาบอกยังจะทะลักมาอีก80ล้านเม็ดนะไม่น้อยกว่า80ล้านเม็ดนะ
อีกเยอะ น่าจะมาอีกฉะนั้น
โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยใครจะคิดว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยกลุ่มขบวนการเองเขาจะ หยุด แต่ยิ่งเป็นโอกาสนะเพราะอะไรไหมคุณเอเพราะว่า
อืม
คุยกับทหารเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าด้วยความยากลำบากอ่ะ
อืม
คือมันยิ่งเป็นโอกาส
ของเขา
ของเขา
คนที่เขามาขนเป็นเขามดงานนะที่ขนน่ะ
หนึ่ง เป็นมือขนอ่ะเป็นคาราวานขนอ่ะ
เขาชินเส้นทางแบบนี้
ชินเส้นทางแบบนี้แล้วก็มันมีเงินค่าจ้างเป็นตัว
ตัวล่อละ
เป็นสร้างแรงจูงใจเขาอ่ะนะ
เขาเรียกว่า อ่าอ่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือยาบ้าในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันไม่ค่อยได้กลบกลิ่นเพราะฉะนั้นจะลดขั้นตอนนะ
อ๋อ ครับ
อย่างปกตินะถ้าเป็นทั่วไปเราจะเห็นว่าเอ้ยเขาใช้กลิ่นโน้นกลิ่นนี้มากลบนะหนึ่งก็คือหลบเลี่ยงการดมของ
อืมอืม สุนัข
พวกสุนัขต่างๆนะฮะแล้วก็เพราะยาบ้านี่กลิ่นมันแรงนะ
อ่า ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่กลบกลิ่นเนี่ยสมมติคุณขนไปเนี่ยแค่เปิดมานี่ก็พังงะแล้ว
อืม
กลิ่นมันจะขึ้นมาเลยนะแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะมี
อ่าฮะ
ขั้นตอนที่เพิ่มเติมก็คือต้องซีลให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการ
อืมอืม
ที่เขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้
ครับ
ให้ขนเข้ามาบ้านเรา
อืม
นะก็ต้องช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตา เพราะว่าสถิติของคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะ
อะไรก็เป็นข่าวล่าสุดนะฮะมีการแถลงเมื่อเช้า
ครับ
มีคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาอย่างนี้ฮะว่าชอบกำเมืองเหมือนกันเจ้ามีคนนี้ฮะส่งข้อความเข้ามาอย่างนี้คุณอรไทยบอกว่าชอบคำนี้ค่ะ ลูกเจ้ากินพักตังป่ายลูกควายกินพักตังเกา อันนี้ความหมายดี
ความหมายดีสิ
ก็คือถ้าตื่นแต่เช้าเนี่ย
ตื่นแต่เช้าคุณก็ได้กินยอดผักไงมันอ่อนไงของดีไง
ของดีเรามี โอกาสได้เลือกของดีก่อน
ถ้าตื่นขวายเป็นไงตื่นสาย
ได้ กินพักตังเกา
แข็ง
การผักใบมันแข็งก้านมันแข็ง
นะ
อันนี้สำคัญแต่มีอีกท่านหนึ่งเขาส่งข้อความมาอย่างนี้ฮะคุณมนตรีครับ
ครับ
เขาบอกว่าคำว่าเกิบ หูกันก่อเกิบโอ้ง่ายกะสบายเกิบอ่ะ เกิบก็มันมีเกิบคือแปลว่ารองเท้า
เกิบนี่มันต้องแยกประเภทด้วยนะเกิบกีบ
ครับ
เกิบ
เกิบแตะเกิบกีบเกิบอย่างแฮม
ก็เกิบกีบนี่ก็เหมือนรองเท้าแตะที่มีที่คีบใช่ไหม แต่ก็ ถ้าเกิบแตะเนี่ยอาจจะไม่มีสายก็ได้
อ๋อ
ถูกเปล่า
เอาเท้าไปแตะพอแล้วออกมา
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่แตะแบบนั้นนะ
เกิบนี่มันมีสองอย่างมันมีเขาต้องดูบริบทของประโยค ถ้าอุเกิบมาได้บ่ได้เนี่ยมันก็คือรองเท้าเกิบคือรองเท้าแต่ถ้าเกิบไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วอันนั้นม
เกิบไปแล้ว
ันเกือบ
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ใช่กะ
ไม่ใช่แล้วครับ
โอเคหมดเวลาลงแล้วฮะขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับที่เข้ามาคุยกับเราช่วงของข่าวเที่ยงเมืองเหนือครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงวันนี้ผมสองคนครับคุณมนตรีตระกูลสมบัติและผมวสุรมสุริยวงศ์และตรงนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
บุญรักษาด้วยครับ